แชร์ประสบการณ์สวดพระคาถามหาจักรพรรดิเรื่อง ทำอย่างไรเมื่อสามีไม่เปิดใจให้เราทำบุญ สวัสดีค่ะ นิตตี้ จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิค่ะ มีญาติธรรมถามเข้ามาว่า ถ้าครอบครัวหรือบุคคลในครอบครัวของเราเนี่ยไม่เห็นดีไม่เห็นงามกับการที่เราทำบุญ หรือการที่เราสวดมนต์เราควรจะทำอย่างไร และหรือเมื่อสามีหรือคนใกล้ตัวของเราเนี่ยไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับการที่เราทำแบบนี้เราจะทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เพราะว่าพี่นิตตี้ได้ผ่านเหตุการณ์ช่วงนั้นมาแล้ว จะขอนำมาเล่าให้ฟังค่ะ การที่บุคคลที่อยู่ใกล้ๆกับตัวกับเราเนี่ย อย่างเช่นสามีหรือภรรยาเขาไม่ได้ เปิดไฟเขียวให้กับเราในการที่จะ ทำบุญ หรือการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ย เขาจะต้องมีการมาขัดขวางเราตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะนำเงินไปทำบุญตรงนู้นตรงนี้ หรือการที่เราจะสวดมนต์แบบนานๆแบบนี้ก็จะเป็นปัญหาในครอบครัวค่ะ หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยไม่ได้สนใจกับเราเลยว่าเราเนี่ยทำบุญ หรือเราทำการสวดมนต์เนี่ยเขาไม่ได้มาสนใจตรงนี้แต่เขาจะต่อต้าน ดังนั้นปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่เกิดในครอบครัวของเราทุกคนเลยเจ้าค่ะ ที่ได้มีการปฏิบัติธรรมนะ เกือบทุกครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ มีญาติธรรมบางท่านเหมือนกันที่ติดต่อมาหาพี่นิตตี้ ซึ่งหลวงปู่ท่านก็ได้ชี้แนะว่าควรจะทำแบบนี้นะ แล้วให้ทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้สามีก็ได้หันหน้าเข้ามาในทิศทางเดียวกันแล้ว คือสามีเนี่ยจะเป็นคนที่ เขาจะไม่ชอบให้เราทำบุญ เพราะเขาคิดว่าเราใช้จ่ายเงินไม่มีประโยชน์ ทำไมจะต้องนำเงินเนี่ยไปทำบุญ ทำไมต้องทำเยอะขนาดนั้น นู่นนี่นั่น เขาจะมีเหตุผลมีข้ออ้างของเขามาตลอดเวลา ในการทำบุญ พี่นิตตี้ก็ต้องแอบทำ คือต้องแอบ ทุกอย่างต้องแอบค่ะ แม้แต่การที่เราจะทำหนังสือสวดมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ เราต้องมีการแอบทั้งหมดเลย ไม่ได้มีความสะดวกเลยนะเจ้าคะ คือเราต้องมีการแอบทุกอย่าง แม้กระทั่งการคุยโทรศัพท์เราก็ต้องแอบคุยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต้องแอบคุย เพราะว่าเขาไม่เปิดใจกับเรา เหมือนกับแม้แต่คุยกับเพื่อนเนี่ยก็ต้องแอบคุยนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยไว้วางใจเราในการที่เราพูดคุยโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเขาโดนปิดกั้นมาแล้วว่าไม่เปิดใจให้เราทำแบบนี้ คือในเรื่องของการทำบุญหรือในการสวดมนต์เนี่ยเราทำได้แต่อย่าให้มันมากมายโอเวอร์ คือให้เราทำแบบ เห็นสมควร อย่างเวลาที่เราเข้าไปที่วัดเนี่ย เขาก็จะบอกว่า โอเค คุณเข้าวัดคุณห้ามนำเงินไปหยอดหรือไปทำบุญมากมายนะ คุณไปไหว้พระอะไรได้ แต่อย่าเอาเงินเหล่านี้ไปทำบุญ มันเป็นความทุกข์ใจของเรามากๆเลยค่ะ ที่เราทำอะไรเราก็ต้องมีการแอบทำทุกสิ่งอย่าง วันนั้น ท่านหลวงปู่ดูค่ะ ขออนุญาต เราไม่ได้ เนื่องจากว่าเรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ก็คือ บารมีรวมของหลวงปู่ดูที่ท่านได้มอบชีวิตใหม่ให้กับเรา มอบชีวิตใหม่ให้กับบุคคลในครอบครัวของเรา ท่านจึงได้มีเมตตา สื่อกระแสจิตมาบอกกับพี่นิตตี้ว่า ในการที่เราจะทำบุญเนี่ย ถ้าบุคคลในครอบครัวของเราเขายังไม่เปิดใจในการที่ให้เราทำแบบนั้น ก็ให้เราทำแบบออนไลน์ก็ได้ ก็คือการโอนปัจจัยไปร่วมทำบุญกับที่ไหนก็ได้ที่เขามีการทำบุญ แต่ให้เราอธิษฐานจิตก่อนที่เราจะทำบุญนั้น โดยที่เราจะต้องมีการอธิษฐานจิตเพื่อที่จะขอให้ สามีของเราเนี่ยเปิดใจในการที่เราทำบุญ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโดยการที่ให้เขามีส่วนในบุญกับเราด้วยค่ะ ซึ่งหลวงปู่ท่านบอกว่า ก่อนที่เราจะสวดมนต์ในแต่ละครั้งเนี่ย ปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่เราทุกข์ใจ เราก็ต้องนำปัญหานี้ค่ะ มาบอกท่านเสมอก่อนที่เราจะสวดมนต์ ก็คือก่อนที่เราจะกล่าวลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ให้เราเนี่ยมาเล่าถึง ปัญหาของเราตรงนี้ก่อนว่าเนี่ยสามีของเราหรือใครก็ตามในครอบครัวของเราเนี่ยเขาไม่เห็นดีเห็นงามกับการที่เราทำบุญหรือการที่เราสวดมนต์ขอหลวงปู่เมตตาด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขอหลวงปู่เมตตา ให้ศีลให้ธรรมกับเขา ให้ศีลให้ธรรมะกับเขาในช่วงระหว่างที่เขานอน และลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐานในการที่จะแผ่บุญ ให้กับเขาด้วย โดยการที่ ลูก ขอตั้งสัจจะอธิษฐานในการสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิในวันนี้ เพื่อ น้อมนำกระแสบุญนี้ ถึง เอ่ยชื่อบุคคลคนนั้นได้เลยเจ้าค่ะ และก็ให้เราเนี่ยเปิดแผ่บุญของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าลูกจะทำบุญอะไรมาก็แล้วแต่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้า รวมถึงการสวดพระคาถามหาจักรพรรดินี้ด้วย ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตา น้อมนำกระแสบุญนี้ถึงบุคคลผู้นี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ ให้เขามีส่วนร่วมในบุญกับเราได้ตลอดชีวิตของเราเลย หลังจากนั้นเนี่ย เราจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่บุคคลที่เรา ได้เอ่ยชื่อไปแล้วเนี่ย เขาก็จะได้รับบุญโดยอัตโนมัติถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่า เราน่ะได้ทำบุญแล้ว และในหลังจากที่เราสวดมนต์แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้กล่าวสัพเพ หลังจากที่กล่าวสัพเพทุกครั้งเลยที่เราสวดมนต์เนี่ยให้เราขอหลวงปู่ครอบวิมานให้กับเขาทุกครั้งทุกครั้งเลยนะคะ ที่เราสวดมนต์เพื่อที่บุญตรงนี้จะได้ไปถึงเขา การที่เราขอให้หลวงปู่ครอบวิมานก็คือการเรา ขอให้หลวงปู่เนี่ยนำบุญไปให้เขาไปเติมบุญให้กับเขา ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้พี่นิตตี้เองได้ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว และสามีก็ตอนนี้เปิดใจในการที่ให้เราทำบุญ ให้เราทำอะไรหลาย ๆ อย่างตามที่เราอยากจะทำแล้วเจ้าค่ะ โดยที่เขาเนี่ยก็จะคอยดูอยู่ห่างๆ ซึ่งเราก็ต้องระวังตัวเราเองด้วยหลังจากที่เขาเนี่ยได้เปิดให้เราทำแล้วเราก็ต้องระวังตัวเราเองด้วยนะคะ ว่าเราควรจะทำแบบไหนอะไรยังไง เราก็พยายามอย่าให้เกิดปัญหาในครอบครัว รวมถึงญาติธรรมด้วยเจ้าค่ะ ก็มีการ ส่งข้อความมาบอกว่ามีการโทรมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยสามีของเขาจากอดีตเป็นแบบนี้เลย ตอนนี้ก็เริ่มหันมาแล้วค่ะ หันมาเข้ามาในทิศทางเดียวกัน เริ่มมาอยากสวดมนต์ เริ่มมาทำบุญ เริ่มมาในทิศทางที่เราอยากจะให้เขาเป็นค่ะ
ที่มีมากกว่านั้นก็คือเวลาที่เราทำบุญเนี่ย ให้ใส่ชื่อของบุคคล ที่เรา อยากจะให้เขามีส่วนร่วมในบุญกับเรา ลงไปทุกครั้งเลยนะคะ จะเป็นชื่อสามีชื่อลูกชื่อแม่ชื่อใครก็ตามที่เราอยากจะให้เขามีส่วนร่วมในบุญเหล่านี้ คือคนที่ ทำให้เราไม่สบายใจเนี่ยให้เราใส่ชื่อเขาลงไปทุกครั้งเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่นิตตี้ก็ต้องขอลาไปก่อน หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไร ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ